สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับการพิมพ์บัตรประจำตัวสอบนะครับนักเรียนในสิบทหารบกนะนะครับก็ เริ่มพิมพ์ได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะก็สามารถ <coughs> เข้าไปในเว็บที่เราเคยสมัครนะครับตัวของ อาร์ ที เอ Job นะครับ ก็เข้าไปก็กรอกบัตรประชาชนนะครับกรอกหมายเลขที่เขาให้ reference นะครับแล้วก็เข้าไปแล้วก็สามารถพิมพ์บัตรประจำตัวสอบได้นะครับก็พิมพ์ไว้สัก สองสาม ใบก็ได้นะนะครับแล้วก็เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะเช็คด้วยว่าตัวเองสอบที่สถานที่ไหนนะครับตอนที่สมัครก็ลงไว้สอบที่ไหนก็ไปสอบตามที่นั่นนะครับจริงๆก็ดูตัว reference ในบัตรสอบให้เรียบร้อยนะครับว่าเราไปสอบที่ไหนกันแน่นะครับก็ควรเดินทางไปก็ เช้าๆแหละนะครับเอาหนังสือไปอ่านด้วยก็ได้นะ <laughs> นะครับเพราะว่าสอบช่วงบ่ายนะครับ ข้อสอบเนี่ยก็พี่คิดว่าน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบข้อนะครับแต่ว่า หรืออาจจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบข้อนะเดี๋ยวอาจจะต้องเช็คอีกรอบนึงนะครับเพราะว่า สอบ <coughs> ปีนี้สอบไอตัวของ สารสนเทศเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มศาสตร์พระราชาเข้ามาด้วยนะครับข้อสอบคิดว่าน่าจะไม่หนึ่งร้อยยี่สิบก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่เวลาสามชั่วโมงเช่นเดิมนะครับอาจจะใช้เวลาสอบตัวของ คำนวณซะเยอะนะคณิตศาสตร์ฟิสิกส์นะครับเคมีชีวะก็ มีด้วยนะครับก็เป็นเนื้อหาของม.ปลายนั่นแหละนะครับเนื้อหาพวกนี้ก็ก็คือเป็นอันเดียวกันไม่ว่าจะเป็นของอสทพของน้องผู้หญิงนะครับแล้วก็ อาสาสมัครทหารพรานผู้ชายด้วยนะครับก็เป็นข้อสอบชุดเดียวกันเนาะก็ขอให้ตั้งใจนะครับ ปีนี้ก็มีลุ้นนะครับมีลุ้นมากสำหรับทั้งน้องพลทหารนะครับทั้งน้องพลเรือนนะครับ อัตราส่วนก็หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่นะก็ยังก็ถือว่ามีลุ้นนะครับมีลุ้นส่วน ของน้องพลทหารนี่พี่จำไม่ผิดนั่นอาจจะหนึ่งต่อห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าพลทหารทั่วประเทศก็ก็เยอะเหมือนกันนะครับก็เยอะเหมือนกัน นะ แล้วก็อะไรอีกอะ ก็ เหลืออีก สิบเอ็ดวันนะครับสิบเอ็ดวันนะก็ขอให้ตั้งใจนะครับขอให้ตั้งใจแล้วก็ เตรียมความพร้อมของตนเองให้ดีนะครับโอกาสมาถึงแล้วเนาะสำหรับ เอ็น ซี โอ นะครับโอเคนะครับใครมีข้อสงสัยหรือว่าใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับ โอเคนะครับขอให้น้องๆโชคดีแล้วก็ตั้งใจนะครับโอเคครับสวัสดีครับ